ลิซ่า BLACKPINK คว้าอันดับที่ สอง สาวที่มีใบหน้าสวยที่สุดในโลกปี สองพันยี่สิบ ที ซี Candle เปิดร้อยอันดับชายหญิงที่มีใบหน้าสวยและหล่อที่สุดในปี สองพันยี่สิบ ซึ่งสาวลิซ่าวง BLACKPINK คว้าอันดับที่ สอง รวมไปถึงยังมีสาวไทยอย่างสอนวง ซี แอล ซี ติดอันดับที่ สามสิบเจ็ด และสาวยาย่าในอันดับที่ สี่สิบเอ็ด ขณะที่หนุ่มไทยอย่างแบมแบม ก็อตเซเว่น และไบรท์นะครับ ติดอันดับหนุ่มหล่อในอันดับที่ สี่สิบแปด และ หกสิบเอ็ด ด้วยครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ที่ผ่านมานักวิจารณ์อิสระจากเว็บไซต์ ที ซี Candle ได้เปิดร้อยอันดับสาวที่มีใบหน้าสวยที่สุดในปี สองพันยี่สิบ นะครับ The Most Beauty Face of ทเวนตี้ ทเวนตี้ โดยสาวไทยอย่างลิซ่า BLACKPINK และลิซ่ามโนบาลจากวง BLACKPINK นะครับ คว้าอันดับที่ สอง ไป และอันดับที่ หนึ่ง ก็เป็นของไชเอล เชอร์เบีย นักแสดงและนางแบบวัย สิบเก้า ปีจากอิสราเอลนะครับ ขณะที่อันดับที่ สาม ได้แก่ไมก้าบูลานะครับ นางแบบและอินฟลูเอนเซอร์วัย สิบหก ปีจากอเมริกานั่นเองนะ ทั้งนี้นะครับในท็อป สิบ อันดับยังมีสาวเอเชียนะครับ อย่างจือวีนะ น้องเล็กจากวงทไวในอันดับที่ สี่ นะ ส่วนมานะนะครับ สาวสวยจากวง After School เนี่ยในอันดับที่ แปด และแนนซี่จากวง โมโมแลนด์ในอันดับที่ สิบนอกจากนี้ยังมีสาวไทยอย่างสอนชนสอนสัจกุลหรือสอนวง ซี แอล ซี ติดอันดับที่ สามสิบเจ็ด และสาวยายาอุรัสยาติดในอันดับที่ สี่สิบเอ็ด นั่นเองนะ เรื่องความสวยความงามหนุ่มไทยและสาวไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆ และมักติดอันดับทุกปีจากการโหวตนะครับ ยังไงเนี่ยก็อย่าลืมมาร่วมดีใจกับลิซ่า BLACKPINK ด้วยนะ ที่ลิซ่าเนี่ยติดอยู่อันดับที่สองนะ ถือว่าเป็นสาวไทยคนเดียวนะที่ยืนหนึ่งในผลโพลต่างๆ และผลรางวัลเกือบทุกสถาบันเลยจริงๆนะ ลิสต์ของเรา มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน